สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ จะพาทุกท่านทุกคนชมขั้นตอนของการทำฟืมเด้อค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการค้นเครือค่ะ ค้นเครือหูกจ้ะ สำหรับของทางร้านก็ใช้วิธีค้นแบบนี้จ้ะ ช่างเพิ่นกำลังแหย่รูฟืมอยู่จ้ะ เขาเอิ้นว่าค้นเครือค่ะ ทางร้านก็จะค้นแบบนี้ค่ะ นี่คือการค้นเครือของทางร้านเด้อค่ะ ก็เป็นขั้นตอนแรกก่อนสิเป็นฟืมสองตะกอ ฟืมสี่ตะกอค่ะ นี่แหละค่ะ ช่างเพิ่นกำลังค้นเครือจ้ะ ต่อไปค่ะ ก็เป็นการค้ำขึ้นเก็บเด้อค่ะ ก็ใช้ไม้สองไม้ข้างหน้าค่ะ สอดแล้วค้ำขึ้นจ้ะ ตามศรชี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สามเด้อค่ะ ก็เป็นวิธีเก็บค่ะ เก็บตะกอค่ะ แบบนี้ค่ะ เวลาเฮาค้ำขึ้นแล้วเนาะค่ะ ก็ข้างหน้าก็จะค้ำ ข้างหลังก็ให้ล้มลงเด้อค่ะ ให้ข้างหน้าสูง ไม้ข้างหน้าสูงกว่าค่ะ เพื่อว่าด้ายจะได้แล่นสะดวก จะได้เก็บง่ายค่ะ ช่างกำลังเก็บตะกอค่ะ นี่คือวิธีเก็บตะกอของทางร้านเด้อค่ะ ชมค่ะ ช่างเก็บตะกอ ฟืมด่างนี่ก็เป็นฟืมสองตะกอค่ะ ใกล้จะแล้วแล้วค่ะ นี่คือวิธีเก็บตะกอของทางร้านค่ะ เป็นขั้นตอนของการทำฟืมทอผ้าค่ะ แบบนี้